ครูบาไก่เคลียร์ชัด ภาพเล่นน้ำนั่งเจ็ตสกี ยันไม่ได้ผิดมากมาย แค่ถ่ายกับลูกหลาน ครูบาไก่เคลียร์ชัดภาพเล่นน้ำนั่งเจ็ตสกี ขณะรับกิจนิมนต์กับลูกศิษย์ยืนยันไม่ได้โกรธ ยอมรับว่าไม่เหมาะ แต่ก็ไม่ได้ผิดมากมาย ที่จังหวัดขอนแก่น พระอาจารย์สุวิทย์ ชินวโร หรือครูบาไก่ อายุ 30 ปี ประธานที่พักสงฆ์วัดป่าปฐมเทวาราม ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน กรณีที่มีการเผยแพร่ภาพ สรงน้ำในบริเวณน้ำตก ที่มีชายหนุ่มห้อมล้อม รวมถึงภาพนั่งเจ็ตสกีที่ทะเล และภาพผ้าห่ม ขณะห่มผ้าในห้องนอนที่กำลังแชร์ในโซเชียลในขณะนี้ ครูบาไก่กล่าวว่า เห็นภาพที่มีการแชร์ในโซเชียลแล้ว ไม่ได้ตกใจ แต่คิดว่าภาพทั้งหมดนั้นเกิดจากโยมสองคน ที่ชื่ออิคคิวและบุ๋ม เพราะสองคนนี้เคยมาอยู่ที่วัด และติดตามไปด้วยทุกที่ที่มีกิจนิมนต์ต่างจังหวัด ภาพถ่ายที่มีผู้ชายหลายคนลายล้อมนั้น สองคนนั้นถ่ายไว้เมื่อครั้งไปกิจนิมนต์ไปที่กำแพงเพชร และที่พักใกล้กับน้ำตกคลองลาน ลูกหลานจึงชวนลงเล่นน้ำในน้ำตก จึงลงไปสรงน้ำด้วย แต่ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไร เห็นสองคนนั้นถ่ายรูปไว้จำนวนมาก ก็ไม่คิดอะไร รวมถึงเมื่อครั้งรับกิจนิมนต์ไปที่กรุงเทพ จึงนั่งเครื่องบินไปเจอกับคณะของทางวัดที่กรุงเทพ และถูกนิมนต์ให้พาเด็กวัดไปเที่ยวที่จังหวัดชายทะเล ซึ่งสองคนนั้นก็ติดตามไปด้วย และมีการถ่ายรูปตอนนั่งเจ็ตสกี แต่ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไร คิดเพียงว่าให้เด็กวัดและคนติดตามได้เล่นน้ำทะเลกัน ได้สนุกสนานกัน ซึ่งอิคคิวและบุ๋มก็ถ่ายภาพเก็บไว้จำนวนมาก และไม่คิดว่าจะนำภาพเหล่านั้นมาทำร้ายในวันนี้ ส่วนภาพผ้าห่มที่ถ่ายออกมาและแชร์กันนั้น ก็ยอมรับว่าเป็นผ้าห่มที่ห่มจริงๆ แต่การห่มผ้าและการถ่ายภาพในห้องนั้น เป็นเรื่องปกติที่ลูกศิษย์ใกล้ชิดสามารถเข้าออกห้องได้ และเป็นภาพที่ถ่ายในช่วงที่อิคคิวและบุ๋มนำหลานชายมาบวชที่วัด จึงให้ครูบาดูแลหลาน และพามานอนในห้องด้วย และไม่ได้ตกใจกับภาพต่างๆ ที่ถูกสองคนนั้นนำออกมาปล่อย เพราะรู้อยู่แล้วว่า ถ้าหาเรื่องทำร้ายกันได้ ภาพต่างๆ เรื่องต่างๆ ก็จะตามมาอีกเรื่อยๆ ครูบาไก่กล่าวเพิ่มเติมอีกว่า เรื่องการถ่ายภาพในลักษณะดังกล่าว หากมองถึงความเหมาะสมในทางสงฆ์ก็ต้องยอมรับไม่เหมาะ แต่ก็ไม่ได้ผิดมากมาย เพราะทุกอย่างที่ออกมาก็อยู่กับลูกหลานที่มาอยู่ในวัด บางคนก็เป็นสายเลือดเดียวกัน เพราะเป็นลูกพี่สาวที่มาอยู่ดูแลในวัด จึงไม่ได้ตกใจ และไม่มีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้น